สวัสดีครับ สวัสดีเกษตรกร ชาวเลี้ยงวัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงงัวควายเนาะทั่วประเทศเรา ปัญหาเรื่องยุง วันนี้ผมจะมาสาธิต เครื่องดูดยุง NPCN ของเรานะครับ ที่ใช้อยู่ที่ฟาร์มนะครับ ใช้อยู่ที่ฟาร์มประจำจะมาสาธิตการติดตั้งนะครับ ว่าติดตั้งยังไง มันจะติดได้เยอะนะครับล่ะเริ่มกันเลยครับ โอเค เครื่องดูดยุงของเรานะครับ ตัวนี้ เราใช้อยู่ที่ฟาร์ม เราจะมาบอกวิธีการติดตั้งว่าติดแบบไหนจะได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ เอาเริ่มเลยนะครับ1ครับ เปิดสวิตช์มอเตอร์ 2 เปิดสวิตช์ไฟนะครับ สวิตช์ไฟ ไฟตัวนี้เป็นไฟ black light เรานะ ไฟ black light เรา ใช้ล่อแมลงยุงแมลงต่างๆกลางคืนอยู่ในคอกวัวคอกควายเรานะครับ เพื่อป้องกัน การมากัดเนาะ มันจะได้ ช่วยลดส่วนหนึ่ง มันคงไม่หมดอะแต่ก็ลดไปได้เยอะ เพราะว่าที่ฟาร์มใช้อยู่เนี่ยครับข้างหลังคือยุงนะครับดำๆเนี่ย ยุงเยอะมาก อันนี้อยู่ประมาณ คืนที่3คืนที่3นะครับจะมานี้เราว่ากันต่อ อันนี้การระบบการทำงานคือใช้ไฟล่อ ยุงจะมาต่ำกลางคืน เขาจะบินเข้าแสงไฟ เราจะปิดไฟที่คอกหมดทั้งหมดเลย ฟาร์มไหนที่มีปัญหาก็ยุงเยอะๆนะครับ มันจะมาเข้าไฟเสร็จเราจะดูดลงถุงไว้ ดูดลง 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 แล้ววิธีเก็บตอนเช้าวิธีเก็บนะครับ หาเชือกฟางเรา มัดเลยครับ มัดเสร็จเรียบร้อย ปิดสวิตช์หลอดไฟ ปิดสวิตช์หลอดไฟ ปิดสวิตช์มอเตอร์ เป็นอันจบ1คืน ติดตั้งแต่6โมงเย็นถึงตี 5:30หรือ6โมงเช้าก่อนเราเปิดคอกนะครับ ดึงออก เป็นอันจบ มัดให้ดี ตากแดดเลี้ยงปลาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่เป็นประโยชน์ต่อเนาะ ฝากด้วยนะครับ หน้า Facebook ผม สิงห์ชัย เพชรนา ติดตามได้เนาะการจัดส่ง การทำงานระบบของเราเป็นยังไงนะครับ สนใจมีเบอร์ติดต่อหรือทักแชทโดยตรงเลยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนใด นะครับ มีเบอร์ผมทุกแชทมีเบอร์ผมทุกเฟซทุกโพสต์ ขอให้ คนที่สนใจติดต่อผมโดยตรงนะครับ เอาละขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ